โอ้ เอ้ ตั้งกี่ครั้งที่ต้องเจอเธอกับความเสียใจ ตั้งกี่ครั้งที่เธอลาเดินเข้ามาร้องไห้ ไม่ต้องมีคำอะไรมันก็พอเข้าใจเขาใช่ไหมที่กระทำ แม้จะดีใจเสมอที่เธอมาพบกัน แม้ข้างในใจอยากเจอเธอคือคนสำคัญ ฉันไม่เคยมีความสุข มีแต่ความทุกข์ที่เห็นเธอมีแต่ฉัน ได้แต่รับรู้ความเป็นไป รักแค่ไหนได้แค่เป็นห่วง หรือให้ดีฉันเองไม่ควรให้เธอมาหา ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอทนเห็นเธอช้ำไม่ไหว ให้ฉันอ้างว้างไม่ต้องเห็นแววตาเธอเสียใจได้ไหมเธอ ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอหัวใจที่เธอมาหา ถ้าการไม่เจอแปลว่าเขาไม่ทำเธอเสียน้ำตา ฉันยอมเหงายอมลำพัง แม้จะดีใจเสมอที่เธอมาพบกัน แม้ข้างในใจอยากเจอเธอคือคนสำคัญ ฉันไม่เคยมีความสุข มีแต่ความทุกข์ที่เห็นเธอมีแต่ฉัน
ขึ้นต้นเพลงมาแบบนี้แล้วแสดงว่าเขามาแล้วค่ะคุณผู้ฟัง
แต่ ความเป็นไป
ตามเวลานัดหมายของเราเป๊ะๆเลยทีเดียวสำหรับน้องคชานะคะ
แค่
ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอตอนนี้อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เตือน
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมได้ยินชัดเจนใช่ไหมครับ
ชัดเจนครับ
เราต้องเช็คเสียงกันก่อนว่าทางโน้นโอเค
โอเคครับ
<laughs> ทางนี้โอเคทางโน้นเป็นไงบ้างฝนตกอยู่ไหมครับคชา
วันนี้ไม่ตกครับ
เหรอมีแดดไหม
วันนี้ไม่ตก
ครับ
ขามาผมหลับมา
<laughs> แสดงว่าเมื่อคืนเพลียนิดนึงใช่ไหมโอเคนะคะวันนี้ก็พร้อมลุยแน่นอนกับการโฟนอินไปทั่วประเทศเลยทีเดียวไปแทบจะทุกจังหวัดแล้วก็ตอนนี้คือตอนนี้อยู่เชียงใหม่นะคะ
ครับ ครับผม อยู่เชียงใหม่ครับ
มาเชียงใหม่มารับฝนกันค่ะเพราะวันนี้ฝนตกตลอดทั้งวันเลยทีเดียวนะคะ
โอ้ฝนตก
อากาศเย็นอีกต่างหากด้วยนะคะมีแฟนๆถามยิงคำถามมาก่อนที่จะเข้าสัมภาษณ์เลยค่ะว่าเมื่อไหร่คชาจะมาแอวเจียงใหม่
ครับผม เมื่อไหร่จะไปเชียงใหม่ใช่ไหมครับ
แม่นแล้ว
มีไปนะฮะเร็วๆนี้ครับผม
ครับ เร็วนี้
ครับ
ใช่ไหมคะเราจะรอนะคะ <laughs> แฟนๆจะรอเพราะว่าเหมือนกับว่านะอยากจะให้คชามาเที่ยวเชียงใหม่เร็วๆเพราะว่าอากาศกำลังดี
โอ
อากาศกำลังหนาวเลยทีเดียวถ้าเกิดหมดฝนในวันสองวันนี้คงจะเริ่มเย็นแล้วนะคะ
้ เยี่ยมเลย
พร้อมกับเพลงช้าๆเศร้าๆซึ้งๆนิดหนึ่งนะคะ
ครับผม
<laughs> จริงๆจะบอกว่าเป็นเพลงเศร้าเลยไหมก็น่าจะเศร้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเพลงเศร้าเลยครับ
เศร้าอกหักอย่างนี้ไหมใช่ไหม
เป็นเพลงใช่เป็นเพลงสำหรับ
อือฮึ
คนผิดหวัง
ผิดหวังเลยเพราะแค่ชื่อเพลงก็แน่ละแน่ละก็คือเหมือนกตีโจทย์ได้ครอบคลุมทุกอย่างให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอนะคะนี่คือซิงเกิลใหม่ล่าสุดของคชาซึ่งโอ้โหภาพโปรไฟล์ของเธอนี่ประมาณว่า
ใช่ครับ
<laughs> ตาแบบประมาณว่าเศร้ามากจริงๆนะคือได้ทุกโหมดทุกอารมณ์จริงๆคือถ้าเกิดเป็นเพลงเศร้าก็จะหน้าตาแบบนี้แต่ถ้าเกิดเป็นเพลงสนุกสนุกอย่างซิงเกิลก่อนหน้านี้เนี่ยทรงผมก็จะมาก่อนหน้าก็จะยิ้มแป้นแลนมาก่อนเลยทีเดียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมตีบทแตกใช่ไหม
ฮะ ครับ ครับ ครับผม
เพลงนี้เป็นซิงเกิลล่าสุดของคชาให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอทำไมเลือกเพลงนี้มาประมาณว่าเป็นเพลงออกแนวช้าๆทำไมถึงเปลี่ยนโหมดตัวเองนิดนึงอะไรอย่างนี้ครับผม
ก็ หลังจากที่ซิงเกิลแรกฮะเป็นแค่ของเลียนแบบใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
ก็เลยคิดว่าเอ้ยอยากจะลองทำเพลงช้า
มาเป็นแค่ของเลียนแบบก่อนแล้วก็มาบ่ายสอง
แล้วบ่ายสองแล้วก็เลยเราเลยอยากจะกลับมาทำเพลงช้าอีกครั้งหนึ่งอะฮะเป็นแนว
อ๋อ
เรียกได้ว่าเป็นแนวที่ถนัดอยู่แล้วด้วยครับผม
ค่ะ
ก็เลยแบบลองหาเนื้อเรื่องหามุมมองใหม่ๆมาถ่ายทอดดูซิว่า จะถ่ายทอดมุมมองไหนออกมาแล้วก็โชคดีครับที่ได้กลับมาทำงานกับโปรดิวเซอร์คนเดิมอีกครั้งหนึ่งก็คือพี่แม็กซ์สรันครับผม
อือฮึ อ๋อพี่แม็กซ์สรันนะคะพี่แม็กซ์สรันนี่ก็เพิ่งจะ phone in พี่เตือนไปเอาเหได้ยินไหมครับ
ฮัลโหล
ได้ยินนะครับ
ครับผม
โอเคพี่แม็กซ์สรันนี่ก็เพิ่งจะ phone in พี่เตือนไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาด้วยเหมือนกันเพราะว่าเขาเองก็มีเพลงเหมือนกันนะคะ
อ่า ใช่ฮะช่วงนี้พี่แม็กซ์ก็มีโปรเจกต์เหมือนกัน
ไปทำ ใช่ไปมีโปรเจกต์เยอะแต่นี่ก็คือหนึ่งการทำงานที่คชาเองก็ได้พิสูจน์อีกหนึ่งบทบาทจริงๆแล้วเป็นคนที่ร้องเพลงช้าได้โอเคอยู่แล้วใช่ไหมคะคือถนัดเพลงแนวนี้มากกว่า
ครับผม ถนัดเพลงแนวนี้ครับ
อ๋อค่ะพี่เจนนึกว่าคชาถนัดเพลงออกแนวหลั่นล้าน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเพลงบ่ายสองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แนวนั้นเราก็สามารถทำได้ครับผม
อ่าฮะค่ะแต่แนวนี้เราก็ชอบมาก
แนวนี้เป็นแนวที่ชอบฟังอยู่แล้ว
<laughs> ชอบมากอยู่แล้วนะคะเขาบอกว่าเป็นหนุ่มขี้อายอันนี้จริงเท็จแค่ไหนคะเนี่ย ไม่จริง
เรื่องขี้อายผมว่า
ผมว่าไม่จริง
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยครับ
อ่าฮะ
ผมว่าเราจะกล้าในเรื่องที่ควรกล้าแล้วก็
อืม
บางเรื่องที่แบบไม่ควรกล้าเราก็อายดีกว่านะเราไม่ทำดีกว่า
น่ารักมากโอเคเข้าใจตอบมากเลยอะชอบคำตอบนี้ที่สุดเลยเพราะบางสถานการณ์เราก็ควรจะกล้าใช่ไหมคะ
ครับผม
บางสถานการณ์เราไม่กล้าดีกว่าเนาะบางทีมันจะเสี่ยงเกินไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่
ครับ สาม
คชา เอาบอกว่าเป็นเรื่องราวของการถ่ายทอดความเศร้าความเจ็บในเนื้อหาอยู่แล้วมีหลายๆคนถามพี่เตือนเหมือนกันว่าเป็นคนที่ร้องเพลงช้าเพลงเศร้าแบบนี้ได้ถนัดมากๆอย่างที่คชาบอกไปว่าเป็นแนวถนัดประสบการณ์จริงของตัวเองเคยมีผ่านแวบๆเข้ามาในเนื้อหาเพลงแต่ละเพลงบ้างไหมครับ
สำหรับเพลงนี้เหมือนจะยังไม่
ยังไม่เคยใช่ไหม
เคยเจอฮะ เราอาจจะไม่เคยเจออะไรที่แบบมันตรงกับเพลงเลยอาจจะเจออะไรที่มันเรียกได้ว่าคล้ายคลึงครับผมหรืออะไรที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเราผมว่าเราสามารถเรียนรู้พฤติกรรมแล้วก็เอามาปรับใช้กับในเพลงได้นะ
<laughs> อ๋อ อืม จากเพื่อนจากคนรอบข้างจากหลายๆคนที่อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จากหลายๆสื่อฮะเราสามารถ ดึงมา
อือฮึ
หรือเรียนรู้ได้
ครับผมนะคะการทำงานเพลงนี้ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอนี้ ห่างจากซิงเกิลก่อนหน้านี้นานไหมครับคชา
ห่างจากซิงเกิลบ่ายสองนานไหมก็
นานเหมือนกันเนาะ
สักพักหนึ่งครับผม
สักพักหนึ่งเพราะก่อนหน้านั้นตอนก่อนที่คชาจะมาทำซิงเกิลนี้ก็เห็นคชาทำงานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ก็มีงานในหลายๆรูปแบบนะฮะ
หลายๆรูปแบบนะคะต้องบอกว่าประสบการณ์ที่ได้มาได้เรียนรู้จากบ้าน AF ด้วยแล้วก็จากการทำงานหลายๆอย่างผ่านมาตั้งแต่ AF ในซีซั่นที่8คชานี้ซีซั่นที่8ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค <laughs> พี่ตึงกำลังทบทวนตัวเองอยู่
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเยอะมากจนล่าสุดเนี่ยก็ผ่านมาประสบการณ์2ปีเกือบ3ปีใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคเป็นยังไงบ้างในเส้นทางนี้มีความเชี่ยวชาญคิดว่าตัวเองไปทางไหนถึงจะโอเคทั้งเรื่องของการร้องเพลงหรือว่าจะเป็นพิธีกรหรือว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงคชาคิดว่าตัวเองถนัดแนวไหนมากที่สุดครับ
ผมว่า
อือฮึ
สำหรับผมนะครับผมคิดว่าเรา
ครับ
ได้ลองทำอะไรใหม่ๆมันก็คือโอกาสที่ดีอีกอย่างหนึ่งอย่างผมอะผมตอนแรกผมไม่มั่นใจว่า
ใช่ ใช่
ผมจะเล่นละครได้หรือเปล่าผมเล่นละครเวทีได้ไหมแต่พอมีโอกาสได้ลองมาเราก็คิดว่าเราสามารถทำตรงนี้ได้นะเราผ่านมาแล้วเราทำมันได้ดีในระดับหนึ่งฮะ
ได้ไหม อ่ะฮะ ครับผม
ถามว่าชอบสิ่งไหนที่ชอบก็น่าจะเป็นการร้องเพลงแหละครับแต่ไม่ใช่ว่าอย่างอื่นเราไม่ได้ชอบนะฮะ
เนาะ นะ
แต่การร้องเพลงเป็นสิ่งที่เราคุ้นชินและคุ้นเคยแล้วก็ทำมานานมากกว่า
ค่ะเป็นพิธีกรก็เจ๋งมากเลยพี่เตือนติดตามกระชาอยู่เหมือนกัน
โอ้เยี่ยมเลยครับ
กับซินิพอปใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
อันนั้นก็แบบว่านะทุกลุกเลย <laughs> มีหนังเรื่องไหนมากระชาก็จัดเต็มเลยทีเดียว
มัน เป็นโอกาสที่ดีฮะ
เป็นอะไรที่มันดูเป็นกลมกลืนและดูเป็นการทำงานที่เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ธรรมดาจริงๆนะคะคุณผู้ฟังคือจะได้โจทย์อะไรมาพอเราได้โจทย์มาเราก็ทำให้มันเต็มที่อย่างเช่นได้เพลงเพลงนี้มาซึ่งเชื่อได้ว่าคชาเองก็คงจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นเพลงเศร้าเพลงช้าในแนวที่ตัวเองถนัดต้องถามว่าการทำงานครั้งนี้มันง่ายมันยากมันถนัดมันโอเคมันเข้าทางเราแค่ไหนครับผม
มันมีทั้งง่ายและยากครับผมสำหรับเรื่องง่ายก็คือการที่ได้กลับมาร่วมงานกับพี่แม็กซ์นี่ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องง่ายเพราะว่า
อ่าฮะ
พี่แม็กซ์สรันจะรู้เขาเรียกได้ว่ารู้สไตล์ของคชารู้วิธีการทำงานเราก็จะรู้วิธีการทำงานของพี่แม็กซ์
อืม ครับ
ก็จะไม่ต้องปรับจูนเข้าหากันมากขึ้นไม่ ยากขึ้น ก็คือเราจะรู้แล้วว่าพี่แม็กซ์ทำงานสไตล์ไหนฮะแต่ในส่วนที่ยากขึ้นก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเพลงเนี่ยแหละครับเนื้อเพลง
อ๋อโอเค การร้อง
การร้องเนื้อเพลงมีความหมายที่ดูโตขึ้นจากเพลงแค่ของเลียนแบบ
อืม ใช่ใช่โตขึ้นเยอะจริงๆนะเพราะมัน
เนื้อ ใช่ครับ
โตขึ้นกว่าเพลงบ่ายสองนี่แหละเพราะบ่ายสองนี่จะเป็นลุคน่ารักน่ารักอ่ะแต่ถ้าถามหลายๆคนเขาบอกว่าชอบลุคบ่ายสองมากกว่านะ
ใช่ฮะ ฮะ
<laughs> แต่ยุคนี้ก็โอเคนะลุคนี้หมายถึงว่าลุคของให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นอะไรที่คชาทำได้ในแนวที่ตัวเองชอบมากๆเพราะว่าถ่ายทอดได้ดี
อันนี้ อืม ครับผม
ถ่ายทอดได้แบบเศร้าจริงๆนะคะ นะคะ
ครับ
ยังอยู่ไหมคะ
อยู่ครับฟังอยู่เลย
ยังอยู่ <laughs> เราก็ยังอยู่เพราะพี่เชื่อว่าวันนี้คชาก็ออกแนวประมาณว่าเหนื่อยๆนิดนึงด้วยไปหลายๆคลื่นแต่ว่านี่ก็คือโอกาสดีที่เราได้ทักทายแฟนๆด้วยนะคะส่งเสียงมาทักทายชาวเชียงใหม่ซึ่งมีน้องเนี่ยรอฟังกันอยู่นะเหมือนกับว่านะแฟนๆคิดถึงคชามากเลยอะไรอย่างเงี้ยส่ง
เป็นโอกาสดีมาก ครับผม
SMS มาตลอดนั่นคือหนึ่งกำลังใจที่ไปที่ไหนก็มีคนต้อนรับคนรักเราเยอะขนาดนี้ผ่านมาเกือบ3ปีก็ยังทุกคนก็ยังรักคชาเหมือนเดิม
ครับ ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็รู้สึกดีใจครับที่เรา
อือหือ
ยังได้ทำงานอยู่ตรงนี้ยังมีคนคอยสนับสนุนยังคอย
ครับ
ผลักดันผลงานของเราต่อไปเรื่อยๆแล้วก็อยากจะมีผลงานดีๆแบบนี้ออกมา
อือหือ ใช่
ให้ได้ฟังกันมาให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
ครับ แม้ว่าภารกิจจะมากมายแต่พี่เตือนเชื่อนะว่าคชาจะแบ่งภาคในการร้องเพลงได้ดีมากๆเพราะว่าอย่างที่แบบว่าเราเกิดมาจากตรงนี้ด้วยนะคะเกิดมาจากการร้องเพลงได้โจทย์จากคนอื่นมาในหลายๆสัปดาห์ตอนที่อยู่ในบ้าน
ครับผม
AF นะคะพอผ่านออกมาเนี่ยเริ่มมีเพลงของตัวเองซึ่งเชื่อนะว่าเป็นเพลงที่คชาเองก็รู้สึกภูมิใจจะร้องเพลงในแนวไหนจะเป็นแค่ของเลียนแบบจะเศร้าๆหรือว่าจะเป็นบ่ายสองและซิงเกิลล่าสุดให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอก็เป็นอีกหนึ่ง
ครับ
บทบาทในการร้องเพลงของผู้ชายคนนี้ต้องติดตามดูนะคะว่าเขาจะทำในโหมดอื่นได้ดีกว่านี้หรือเปล่าหมายถึงว่าเรื่องของซิงเกิลอื่นๆด้วยเพราะว่าไม่ได้หยุดแค่นี้แน่นอนแต่นี่คือซิงเกิลล่าสุดนั่นเองนะคะเพลงนี้มีคุณผู้ฟังถาม
ครับผม
SMS มาถามว่าจะมี MV อะไรยังไงหรือยังครับ
อ๋อสำหรับ MV นะครับก็จะได้ชมกันอย่างแน่นอนนะวันที่6พฤศจิกายนครับผม
ครับ แสดงว่าตอนนี้ถ่ายทำแล้ว
ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือตัดต่อครับผม
เหลือตัดต่อนะคะเราจะไม่บอกอะไรใช่ไหมคะ
ก็ความจริง MV สำหรับตัวในเรื่อง
<laughs>
MV จะเหมือนเขาเรียกว่าตีความมาจากเนื้อเพลงเลยครับ
อ๋อ
แต่ส่วนเรื่องรายละเอียดลงลึกว่า MV จะเป็นยังไงข้างในจะมีอะไรผมว่าอยากจะอุบไว้แล้วรอชมพร้อมๆกันดีกว่าฮะมันจะ
อ่า รอติดตาม วันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่6พฤศจิกายนครับผม
โอเคติดตามได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ก็มีทาง truemusic.com ครับแล้วก็ทาง YouTube ฮะ
อือหือติดตามได้วันที่ 6 พฤศจิกายนเปิดตัวแน่นอนกับ MV เพลงให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอนั่นเองนะคะเพลงนี้คชามีส่วนร่วมยังไงบ้างมีคุณผู้ฟังฝากคำถามมาลืมถามไปเลย
ใช่ครับ ก็น่าจะมีการดีไซน์การร้องแหละครับผมเพราะว่า
อ๋อค่ะ
เพลงนี้พี่แม็กซ์ส่งมาจะไม่มีไกด์ร้องให้
ไม่มีเลยใช่ไหม
จะมีเมโลดี้อย่างเดียวฮะ
แสดงว่าพี่แม็กเขารู้ว่าคชาทำได้
ก็เป็นอะไรแบบที่
เนาะอย่างที่เราบอกอ่าฮะค่ะ
เราได้ลองทำดู
แล้วก็คือได้ดีไซน์เสียงร้องด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
อือหือออกมาได้ดีมากเลยทีเดียวซึ่งเชื่อได้ว่าแฟนๆก็คงจะฟังแล้วก็อินกับเพลงนี้แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่แม้ว่าจะเป็นเพลงเศร้าเพลงซึ้งยังไงพี่ตื่นเชื่อได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ในการทำงานของคชาว่าทำได้ดีเจ๋งสุดยอดจากแค่ของเลียนแบบมาถึงบ่ายสองและนี่คือให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอติดตาม
ขอบคุณครับ ครับ
MV ได้6พฤศจิกายนนั่นเองนะคะส่วน แฟนๆถามว่าจะติดตามคชาได้ช่องทางไหนบ้างดาวน์โหลดเพลงนี้ได้ยังไงอะไรยังไงจัดมาบอกไปเลย
อ๋อ สำหรับช่องทางการดาวน์โหลดเพลงก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม
ก็ดาวน์โหลดกันได้ที่ www.truemusic.com เหมือนกันฮะ
ครับ
แล้วก็ใครที่ใช้สมาร์ทโฟนอยู่ก็สามารถกด2 4ตัวโทรออกแล้วก็บอกชื่อเพลงกับพี่โอเปอเรเตอร์ได้เลยครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางคือ
อืม
iTunes ฮะ สามารถดาวน์โหลดเพลงคชาได้ที่ iTunes ตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายนเป็นต้นไปครับผม
อ๋อวันที่4ตอนนี้ยังโหลดไม่ได้
ยังตอนนี้ยังฮะรอวันที่ 4 ฮะแล้วก็สำหรับ
ยังนะ
Twitter ไว้ติดต่อกันไว้
ครับ
ติดตามข่าวสารกันก็ไป follow กันได้ฮะที่คชา kacha_f8 ครับผม
ครับผมแล้วก็ Facebook มีไหมครับ
Facebook ส่วนใหญ่จะเป็นในแฟนเพจนะฮะชื่อแฟนเพจว่าคชานนทนันท์ครับลองไป
ครับ โอเค
search ดู
ลอง search ดูก็จะมีกิจกรรมมีอะไรต่างๆนานาข่าวสารที่เหมือนกับว่าเป็นศูนย์รวมของแฟนๆที่คิดถึงแล้วก็รักคชาด้วยคชามีโอกาสได้เข้าไปองค์ไปอ่านเลยไหมครับ
ครับผม ก็มีเข้าไปเปิดดูอยู่บ่อยๆครับผมก็จะมีเข้าไปดูที่
อ่าฮะนะคะ
เว็บหลักของคชาด้วยที่ www.kachafc.com เมื่อคืนก็เพิ่งมีเข้าไป
ครับ เนาะ
พูดคุยกัน
นะน่ารักมากนะเหมือนกับว่าเราต่อติดกับแฟนอยู่ตลอดเวลาแฟนๆถึงได้เกาะติดเหนียวแน่นคชามากๆเลยทีเดียวแล้วก็ส่งกำลังใจมาเสมอๆนั่นเองเดี๋ยวดูกันนะว่ามีคำถามอะไรค้างๆไว้ไหมโอเคนะมีคนถามเพลงมาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวพี่เตือนเปิดเพลงให้แบบเต็มๆหลังจากสัมภาษณ์เสร็จกันละกันนะคะมีอะไรจะฝากส่งท้ายถึงแฟนๆชาวเชียงใหม่บ้างครับผม
ครับผม ก็ฝากซิงเกิลแล้วกันครับสำหรับแฟนๆชาวเชียงใหม่นะฮะฝากเพลงนี้ของคชาไว้ด้วยเพราะว่าตั้งใจทำมากแล้วก็
ครับ
ผมว่าอีกไม่นานเราก็น่าจะมีโอกาสได้เจอกันครับแล้วก็ต้องขอบคุณพี่เตือนฮะขอบคุณแฟนๆที่ขอเพลงเข้ามาที่เชียงใหม่เรดิโอด้วยครับ
เนาะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมแล้วกันนะคะว่าการให้คุณได้ให้กำลังใจหนึ่งศิลปินที่เรารักเนี่ยก็คือการเลือกเพลงแล้วก็ขอเพลงมาเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังดาวน์โหลดเพลงไม่ได้ทาง TuneIn ใช่ไหมคะ
ครับยังดาวน์โหลดเพลงไม่ได้ทาง iTunes ฮะวันที่ 4ครับ
ทาง iTunes โอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอมาได้ทางนี้เพราะว่ามีเปิดแล้วแน่นอนชัวร์ๆนะคะกับคชานนทนันท์ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
เอาไว้เจอกันที่เชียงใหม่อย่าลืมแวะมาโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณค่ะนี่คือหนึ่งเสียงนะคะของน้องคชานั่นเองค่ะคุณผู้ฟังกับซิงเกิลล่าสุดให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอไปฟังเพลงนี้แบบเต็มๆค่ะ
เจอกันครับ แน่นอนฮะ สวัสดีครับ